การกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ เข้ามาในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนลก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เข้าไปสนับสนุนช่องใหม่ของผมด้วยนะครับ ก็คือช่องปรัชญาของกริชชาแนลนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในโหมดการเมืองอยู่ เพราะว่ากระแสการเมือง ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ที่พวกเราควรจะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารกัน เป็นการหาเสียงกันทุกวันเลยนะครับ โดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ลงพื้นที่ออกไปตรวจราชการทุกวันนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เอาเปรียบพรรคการเมืองอื่นๆนะครับ ปากก็บอกว่าไปตรวจราชการ แต่จริงๆก็ไปหาเสียงนั่นแหละครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ทำกันไป พี่น้องประชาชนเขารู้เองนะครับ ไปก็ไม่รู้จะได้คะแนนหรือเปล่า เพราะแต่ละคนก็มีพรรคในใจอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าออกไปปั๊บปั๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดาเดาแล้วคนก็จะเลือก มันเป็นการสร้างกระแสเท่านั้นเอง เพื่อให้มีข่าวออกหน้าสื่อ ก็มีความเคลื่อนไหวการขยับเขยื้อน แต่การที่มีข่าวออกหน้าสื่อนั้น จะเป็นผลดีต่อตัวท่านพลเอกประยุทธ์หรือไม่ จะเป็นผลดีต่อพรรครวมไทยสร้างชาติหรือไม่ นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันคงไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกครับ ทั้งนั้นคนที่เป็นรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยก็ต้องชนะการเลือกตั้งกันทุกยุคทุกสมัยนะสิครับ การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ จริงๆแล้วสมควรจะให้ครบวาระของสภาผู้แทนราษฎรซะด้วยซ้ำไป เพื่อให้เป็นเกียรติประวัติของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่อยู่ครบ 4 ปีเต็มๆ เพราะอีกไม่กี่วันก็จะครบอยู่แล้วนะครับ แต่ปรากฏว่ามันไม่สามารถอยู่ครบเทอมได้ เพราะว่าถ้าอยู่ครบเทอมนะครับ สมาชิกก็จะต้องเข้าย้ายพรรคไม่เกิน 60 วันนะครับ นับถึงวันเลือกตั้ง การเข้าสังกัดพรรคนะครับ ถ้าหมดวาระ ถ้ายุบสภาก็วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 ครับ ปรากฏว่ามันก็เป็นไปไม่ได้อยู่ละนะ เพราะมันไม่ทันอยู่แล้ว ที่มันไม่ทันเพราะอะไรครับ ไม่ทัน เพราะว่าพรรครวมไทยสร้างชาติยังไม่ได้ขยับเขยื้อน ยังไม่หาคนลง ยังไม่ได้เลย ก็ว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เลยต้องเกิดการยุบสภาขึ้น ถ้ายุบสภาก็ทำให้สมาชิกสามารถย้ายพรรคได้ใน 30 วัน 60 เหลือ 30 30 ก็พอดีเลยครับ ก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งไปสมัครเป็นสมาชิกได้ แค่ 30 วันเท่านั้นนะครับ นั่นคือเป็นเหตุให้ต้องยุบสภาและมันยุบก่อนที่จะหมดวาระสภาไม่กี่วันอย่างเงี้ย มันทุเรศมันแบบน่าเกลียดมากอะครับมันเป็นการเล่นเกมการเมืองมันเป็น ศรีธนญชัยนะครับ จริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็จะเสียรางวัล รองพรรครวมไทยสร้างชาติได้เปรียบสิครับถ้าจัดทรัพย์เรียบร้อยแล้ว ก็ ไม่ยุบสภาก็จบข่าวไปใครก็ย้ายพรรคกันไม่ได้ พรรคเพื่อไทยต้องการ200กว่าถึง300กว่า แต่พรรครวมไทยสร้างชาติต้องการแค่25เสียง เพื่อจะเป็นนายกรัฐมนตรี310กับ25มันต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหวเลยทีเดียว การเมืองเป็นอย่างนี้ก็ได้ จริงๆก็ได้เนาะ ปรากฏว่า มีภาพบรรยากาศการพบปะรับประทานอาหารกันระหว่างคุณอนุทินชาญวีรกูลคุณศักดิ์สยามชิดชอบแล้วก็คุณชาดาไทยเศรษฐ์ ทานข้าวกับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะครับ ที่มูลนิธิป่ารอยต่อ5จังหวัด เมื่อวันที่15มีนาที่ผ่านมา ก็คือพรรคภูมิใจไทยแกนนำก็บุกถ้ำเสือเลยทีเดียวนะครับก็เป็นขอพบกับพลเอกประวิตรพลเอกประวิตรก็ให้พบนะครับแล้วก็ กินข้าวร่วมกันมันเป็นภาพหลุด แบบตั้งใจให้หลุดนะครับ เพื่อที่ประกาศขั้วใหม่ทางการเมือง เพราะอะไรครับเพราะว่าการรวมตัว กันสำหรับผู้ประสบภัยพิบัติจากลุงตู่ ทำไมผมพูดอย่างนั้นนะเดี๋ยวมาดูซิว่า ลุงป้อมนั่นประสบภัยพิบัติอย่างไร ลุงป้อมก็คือตอนแรกก็ใหญ่คับฟ้านะครับเป็นรองนายกแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงกลาโหมด้วย ใช้ผ่านไม่รู้ถ้าจำไม่ผิด แล้วอยู่ๆก็โดนลดชั้นครับให้เป็นรองนายก ขาลอยไม่ได้ทำอะไรเลยทำแต่เรื่องน้ำอย่างเดียว ลุงป้อมก็เก่งนะครับเอาเรื่องน้ำอย่างเดียวมาหาเสียงครับเก่งเจ๋งมากๆเลย ตลอด4ปี ที่ร่วมรัฐบาลมา พรรคภูมิใจไทยครับ เป็นพรรคที่ทำตัวเป็นเด็กดีที่สุดเลยอยู่ในโอวาท การยกมืออภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ละครั้ง พรรคภูมิใจไทยยกมือให้กับลุงตู่ 100% ครับ ช่วงโควิดก็มีหลายต่อหลายครั้งที่เสนอ ผ่านไปถึงศูนย์บริการสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 ก็ปรากฏว่าไม่ได้รับการตอบรับ มาตรการของกระทรวงคมนาคมกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาก็ถูกตีตกไปหลายต่อหลายครั้งกระทั่งนโยบายกัญชาเสรีทางการแพทย์เศรษฐกิจก็ไม่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเท่าที่ควร <coughs> นั่นแหละครับ เป็นภัยพิบัติจาก ลุงตู่หรือเปล่า พรรคภูมิใจนั้นยืนเคียงข้าง ลุงตู่มาตลอดครับไม่ว่าจะเผชิญปัญหาอุปสรรคร้ายแรงเพียงไหน การลงมติไม่วางใจก็พูดไปแล้ว นะครับ แล้วก็การที่ในช่วงที่ลุงตู่ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายก เพื่อรอคำวินิจฉัย คุณอนุทินนะครับ เป็นรัฐมนตรีที่ มีไม่กี่คนแหละครับที่แวะไปให้กำลังใจลุงตู่ถึงห้องทำงานที่กระทรวงกลาโหม รวมทั้งพาหมอ ไปตรวจอาการมือบวมตั้งแต่เริ่มมีอาการแรกๆครับ นั่นก็คือเป็นผู้ที่ประสบภัยพิบัติจากลุงตู่ก็มาเจอกันมากินข้าว ด้วยกันแล้วก็มีภาพ หลุดแบบตั้งใจออกมา ตัวเลขนะครับ ตัวเลขในครั้งที่แล้วนะครับพรรค พลังประชารัฐก็มี120เสียง แล้วก็พรรคภูมิใจไทยบวกกับสสที่ย้ายเข้ามาก็ราวๆ ประมาณ70กว่าเสียง นะครับสองพรรครวมกันก็200เสียง ในครั้งที่แล้วนะ แล้วมาถึงการเลือกตั้งครั้งใหม่นะครับพรรคพลังประชารัฐก็คาดว่าจะได้สส จริงๆตอนแรกก็ตั้งเป้าไว้ว่า100เสียงแต่ได้จริงๆอาจจะ40ถึง50เสียง ส่วนพรรคภูมิใจไทยก็ตั้งเป้าไว้120เสียงแต่ได้จริงอาจจะ 70-80 เสียง สองพรรคนี่ครับรวมกันแล้วก็100เสียงขึ้นไป การที่จับขั้วกันระหว่างพลังประชารัฐกับภูมิใจไทยมี100กว่า มันจะมีอำนาจต่อรองจะเป็นตัวแปรสำคัญหลังจากการเลือกตั้ง การที่มีสส50ที่นั่ง เพราะแต่ละพรรคก็มี50 50 60 60 70กับการที่รวมกันสองพรรคมีสส100เศษ มันจะมีอำนาจต่อรองที่สูงจริงๆแล้วสองพรรคนี้เมื่อจับขั้วกันแล้วก็จะไปทางไหนก็ได้ ใครที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็น พรรคเพื่อไทย ก็ทางสองพรรคนี้ก็มีอำนาจต่อรองก็อาจจะเป็นจับขั้วได้ พรรคเพื่อไทยพลังประชารัฐภูมิใจไทยก็จะจัดตั้งรัฐบาลได้ หรือ ถ้าแม้นว่าลุงตู่ ได้มีสส ในสังกัด25คน แล้วก็มีสวอีก250มาเลือก แล้วก็ พรรคพลังประชารัฐกับพรรค ภูมิใจไทยอาจจะอยู่ในซีกของลุงตู่ และสนับสนุนลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรี ก็ได้เช่นกัน นะครับนี่เป็นตัวแปรสำคัญเป็นความชาญฉลาดของการทำการเมืองของพรรคภูมิใจไทยและของพรรคพลังประชารัฐ แต่จริงผมคิดว่า เขาน่าจะมาอยู่กับพรรคเพื่อไทยมากกว่าแต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนหรอกครับการเมืองมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ การเมืองคือถ้าต่อรองกันผลประโยชน์ จัดสรรกันเรียบร้อย ก็รวมกันได้ นะครับไม่มีศัตรู อะไรนะ ศัตรู ถาวรมิตรแท้ศัตรูถาวรอะไรทำตรงนี้มันไม่มี เลยครับมันก็เกิดขึ้นมา แล้วในการรวม การจัดตั้งรัฐบาลเพื่อผลประโยชน์อาจจะเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวในตำแหน่งรัฐมนตรีหรือผลประโยชน์ส่วนรวม ในการให้บ้านเมืองประเทศชาติขับเคลื่อนไปได้ก็เป็นการแบ่งผลประโยชน์กันทั้งสิ้นเลย ทีเดียว นะครับแต่อย่างไรก็ตามการที่ออกมาจับมือกันแบบนี้ระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคพลังประชารัฐมันทำให้ เป็นการประกาศในๆว่ายอมรับว่าพรรคเพื่อไทยจะต้องแลนสไลด์แน่นอน ถ้าอย่างนั้นพรรคภูมิใจไทยจะไม่ไปจับมือกับพรรคพลังประชารัฐนะถ้าคิดว่าตัวเองได้120เสียงแล้วคิดว่าตัวเองจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล เพราะว่าตอนนี้มีแค่2พรรคนะครับที่จะแข่งขันกันพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย ก็จะเป็นเบอร์1กับเบอร์2นั่นเองนอกนั้นก็เบอร์3เบอร์4เบอร์5เบอร์6นะครับ แล้วพอเบอร์2นี่ถอยแล้ว ถอยไปจับมือ กับเบอร์ ไม่รู้เบอร์อะไรนะพรรคพลังประชารัฐ ก็แสดงว่ายอมรับ โดย สวัสดิภาพว่า พรรคเพื่อไทย มาแน่ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศ นะครับเราก็มีอะไรเรื่องราวมากมายเยอะแยะมากมายเราก็มีการสกัดดาวรุ่งสกัดพรรคภูมิใจไทยโดยคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ตอนนี้ก็ออกมา บุกเข้าไปถึงถิ่นพรรคภูมิใจไทยก็ไม่รู้ว่าจะบุกไปข้างๆพรรคนะครับอยู่ตรงข้ามพรรคเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปบุก ที่บุรีรัมย์เมื่อไหร่ ก็ดูกันไปนะครับเพราะว่าหนังมันยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร ไม่ใช่ดิสงครามดิไม่ใช่หนังนะครับ หนังยังไม่จบ สงครามยังไม่จบก็อย่าเพิ่งไปนับศพทหาร อะไรก็ตามนะครับก็เราก็ดูกันไปแต่ครั้งที่จะถึงนี้ประชาชนจะเป็นคนตัดสิน จะเป็นคนชี้ขาดจะเป็นคนสั่งสอนนักการเมืองเร็วๆนักการเมืองชั่วๆนักการเมืองระยำที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่า ประโยชน์ของประเทศชาติ นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ ที่ติดตาม ในช่องกริชโพสต์ชาแนลขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมมีกระถางมาขายครับอันนี้เป็นกระถางแคนตัดซึ่งเป็นกระถาง handmade นะครับคนบ้านๆทำคนพายชุมพลนะครับทำขายใบละ190 บาทครับเซตหนึ่งมี3ใบ490 บาทค่าส่งฟรีครับ เข้าไปดูสินค้าใน เพจกริชโพสต์มาร์เก็ตติ้งนะครับสำหรับจะบูชาพระนางพญาสยามก็199 บาทหรือจะร่วมสร้างฉัตรให้กับพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา ก็ตาม ตามศรัทธานะครับ แต่ถ้าทำบุญ1,000ก็จะมีชื่อนามสกุลติดอยู่ที่ฐาน นะครับ เกิดจะสนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับ เดี๋ยวเลขบัญชีจะขึ้นหน้าจอของท่าน วันนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน